Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
ก็สวัสดีครับ อยู่รายการ SBK Gamer นะครับ วันนี้พบกับคุณก๊อตนะครับ ก็จะมีว่าแต่เรื่องข่าว ก็คือ channel ผมย้ายใหม่นะครับ ก็คืออันเก่าอ่ะ ก็คือผมก็ยกให้น้องถ่าย ก็ผมย้ายไปอยู่ channel ใหม่ของผม ก็คือ GOT-MasterGamer นะครับ นี่ครับ intro ใหม่ของผม โอเคนะครับ ผมก็จะ cast ของตัวของผม GOT-MasterGamer ก็คือ SBK มีคนถ่ายก็คือมีอยู่ 3 คน มีซันครับผม แล้วก็ไนท์ ก็คือซันก็ไม่ค่อยถ่ายก็เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ก็คือผมจะยกให้ไนท์ครับ ไนท์จะถ่าย cast อะไรประมาณนี้ แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ จากของ SBK อ่ะ อย่างเงี้ย ผมย้ายไปอยู่ GOT-Master Game
Cut my life into pieces.
เนี่ย นี่ครับ ก็บอกว่า ก็คือผมไม่มีเรื่องเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ แล้วก็แฟนเพจกลุ่ม GOT-MasterGamer นะครับ ก็มีครับ ก็ฝากกด Subscribe กับแฟนเพจ Facebook ของ GOT-MasterGamer นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ